สวัสดีครับ ท่อน้ำประปา
ลู่
รั่วเกิดจากว่าประตู นี่ครับ ประตูนี้กระแทกตรงนี้ เขาก็เลยต้อง เขาเรียกอะไร ตัดเหรอ
ใช่
ตัดนะครับ
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ปิดน้ำแล้วเหรอ
น้ำปิดแล้วแต่มันจะทะลักออก ป้าตัดท่อบอกเขา ครับ ช่วยเรื่อง หกปีแล้วเหรอ
ไม่ยินเกาะ
ป้าไม่ว่างป้าก็น้ำแตกอยู่นี่ ท่อน้ำแตกอยู่ เอาผ้าเช็ดลูกผ้าหลังบ้านนะครับ
ยังไง ยังไง อยู่เขาก็ไป
ไม่น่าผู้ใดเด็กมาวะ
นี่ครับ
เดี๋ยวตัดในบ้านด้วย
แล้วมาตัดในบ้านครับ เราก็ ทำเอาตายแล้วยีราฟมัน เฝ้าตรงนี้
เอาผ้าเช็ดเลยลูก
น้องก็เช็ดอยู่นี้
ป้าไม่ว่าง
ไม่น้อย
นี่ครับพี่เปา
อะไร
นี่ครับ
อะไรคือ
อะไรน้องจะไป จะไปเช็ด จะไปเช็ดน้ำเดงโซดา
โอเค
หกช่วยฉันเช็ดหน่อย
โอเค โอเค
ได้ไหม
มันถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับ น้ำเหลืองเชียว
อืม
ประปาหมู่บ้าน <laughs> เห็นด้วยตาเปล่าเหลืองเชียว
โอ้หรือให้เปิดก๊อกตรงนี้มันไหลออกทางนู้น
แล้วยีราฟมาทำไม
ไม่ใช่มากันประตูให้มันกระแทกไง
ยีราฟหูหักครับ พี่เปาทำหูยีราฟหัก
แค่ไหนวะ อ๋อนี่แค่นี้ อันนี้ตัวบนอยู่ ว่าจะให้ไปปิดน้ำ
อ้าวสรุปปิดหรือยัง
ปิดแล้วเปิดตรงนี้ให้มันไหลออกตรงนี้ไง
แม่มันเบาจังเลยเปิดแล้ว
มันไหลออกตรงนี้นี่
นี่ครับเพื่อนๆ
เพราะว่าก๊อกน้ำเธอปิดไม่สนิทเพราะว่าติดอะไรรู้ป่ะก๊อกไปไม่ได้ติดเสาไฟฟ้า น้ำปิดไม่สนิท
เห็นไหมคะ
มันก็รั่ว
จ้างช่างก็แพง ต้องทำครับ
นี่ไป
ประตูนี้ก็ นี่ครับดำๆนี้คือยางในรถยนต์นะครับ <laughs> มาทำอีกอย่าง เออน่าจะซื้อนี่มา นี่ครับเขาขึ้นอีกแล้วครับ <laughs> ไปใส่หน้า โอเคครับ ทำอีกแล้วครับ
เออหรือทาสีได้เลยเนี่ย
ใช่ ไปซื้อมาสิ
มีแล้วของน้าแดงให้มาเนี่ยเราจะไม่ผิดนะ
นี่ครับเพื่อนๆ เหม็นเชียว
ใช่ เอ้า ทำไมใส่บ่ได้ โอ้โห โอ้โหเธอ เน่ามาก
อะไรป๊า น้ำเน่าเหรอ
อืม
นี่ครับพี่เปา
ใส่ เหม็น
ไป
น้องไม่ได้กินอะไรเลย
เหม็นครับ อือหือเหม็นมาก แดดแดดร่มๆครับวันนี้ ฟ้าครึ้มแต่เช้า ฝนไม่ตกนะครับ นี่วันนี้พาพี่เปาไปซื้อชุดดอกคูณเมื่อกี้เลยจัดให้พี่เปาคู่หนึ่ง อีคีบ ภาษาลาวคือเกิบ เกิบคีบ
กูเจอน้ำแดงหกเต็มเลย นู่นเช็ดเดินดูมันเช็ด
เอา โอ
คนละเบอ้ร์
ยรองเท้าคนละเบอร์ใส่ถุง โอ
เอาไปเปลี่ยนดิ
้ย ใส่แล้ว
เปลี่ยนได้ก็มันให้มาคนละเบอร์เนาะ
อืม
เธอดูมันมันถูอะไรของมันน่ะ
นะครับ สวัสดีครับ